ชัดเจนนะครับใครสงสัยอะไรอีกไหม ถ้าถ้าไม่เป็นเข้าเงื่อนไข ผับบาร์คาราโอเกะท่านทำได้แต่ไม่ใช่ว่าคาราโอเกะเปิดได้ ถ้าเข้าเป็นสถานขายสถานบริการ
ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ณ ตอนนี้ทำให้สถานการณ์ บริการบันเทิงไม่สามารถเปิดให้บริการได้ ซึ่งในระลอกแรกนั้นทางเราได้รับผลกระทบกันอย่างทั่วถึง แต่เพราะมีรายงานผลอย่างต่อเนื่องทำให้เราสามารถเตรียมรับมือไว้ได้ทัน จนทุกอย่างเริ่มดีขึ้น แต่ในรอบนี้เกิดเหตุกระทันหัน จึงทำให้เราไม่สามารถรับมือได้ทัน ด้วยเหตุนี้มีบุคลากรหลายกลุ่มได้รับผลกระทบพากันตกงานเป็นจำนวนมาก บวกกับความเครียดที่เพิ่มขึ้นภาระหนี้สินในด้านต่างๆ ทั้งค่าบ้าน ค่ารถ ค่าเช่าร้าน ค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว และในตอนนี้ทางเราและบุคลากรดังกล่าว ได้ทำการปรึกษาหารือกันพอสมควรกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะทางเราได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง จึงเรียนเพื่อขอความกรุณาจากท่านผู้ว่าและนายอำเภอกระทุ่มแบน โปรดช่วยพิจารณาพิจารณาอนุญาตให้สถานบริการบันเทิงสามารถเปิดให้บริการได้ในเขตสมุทรสาครขอความเห็นใจด้วยค่ะ ค่ะ จบแล้วค่ะในตรงนี้
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวสินะคือถือถือไมค์นะคะถือไมค์
สี่เดือนแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็สี่เดือนแล้วนะคะ เพราะว่า ซึ่งหนูก็เป็นตัวแทนในผู้เดือดร้อนนะคะ ที่เป็นเหมือน เป็นเป็นคน เหมือนผู้ดูแลผู้สถานประกอบการคนหนึ่งค่ะ ซึ่งได้รับความเดือดร้อนเพราะว่าตั้งแต่ วันที่ สิบเก้า ธันวาคมปีที่แล้วก็คือจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะคะ เพราะว่าก็ยังปิดมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ไม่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 ได้ไม่ได้รับการเยียวยาอะไรสักอย่างค่ะ เพราะว่า เขาบอกว่ามี
พี่ยังพี่ยังไม่ต้องหันมาพูดต้องหัน
มี มีการประเมินช่วงปี หกสอง ว่ามีเงิน มากกว่า สองแสน สามแสน บาทค่ะ ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่นะคะ คือความจริงแล้วเรามีค่าใช้จ่ายอันเยอะนะคะ เพราะว่า มีทั้งค่าผ่อนรถผ่อนบ้าน แล้วก็ต้องมีภาระหนี้สินทางบ้านที่เราต้องส่งเสียนะคะ มันมีหลายอย่าง ซึ่งเราเดือดร้อนมากตอนนี้คือแบบ เดือดร้อนจริงๆค่ะ เพราะว่าปิดปิดนานกว่ารอบแรกนะคะ เพราะว่า
นะการเยียวยาก็มีมาตรการทาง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 รัฐบาล มาให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราก็จดรายชื่อผู้ประกอบการหรือพนักงานที่ได้รับความเดือดร้อนเดี๋ยวเราลองเอากลับไปพิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะว่าสิ่งใดที่ทางจังหวัดมีมาตรการในการช่วยเหลือ support เพิ่มเติมสนับสนุนเพิ่มเติมจากของรัฐบาลเราก็จะพิจารณาสนับสนุนให้อีกทางหนึ่ง
ถ้าเกิดผู้ประกอบการสมัครใจจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการขายเป็นอย่างอื่นอย่างนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับซึ่งในเรื่องการปรับเปลี่ยนรูปแบบของของการประกอบกิจการนะอันนี้ก็สามารถทำได้อยู่แล้วแต่อย่าไปเข้าเงื่อนไขในการกระทำความที่เขาห้ามอยู่ก็คือผับบาร์คาราโอเกะจะไปประกอบกิจการขายอาหารปกติขายสุราปกตินะครับซึ่งรัฐบาลก็ปลดให้จังหวัดสมุทรสาครอยู่แล้วเพียงแต่ว่าต้องไม่เกินระยะเวลากี่ทุ่มกี่ทุ่มซึ่งเป็นเป็นไปตามมาตรการนะครับอย่าไปเข้าเงื่อนไขสามอย่างที่ตอนนี้ที่เราโดนห้ามอยู่คือผับบาร์คาราโอเกะนะครับร้านอาหารปกติเปิดได้จำหน่ายสุราเปิดได้แต่ต้องเปิดโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับอันนี้ ในส่วนของจังหวัดสมุทรสาครนะซึ่งโดน มาตรการในการห้ามในเรื่องการผับบาร์คาราโอเกะอยู่ตอนนี้ทางจังหวัดสมุทรสาครโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดคือท่านธีรพัฒน์คัชมาศนะได้ทำหนังสือนะครับขอไปทางที่ส่วนกลางนะครับในการขอปลดจังหวัดสมุทรสาครในสามประเด็นนี้นะครับซึ่งเราทำไปแล้วซึ่งทาง รัฐบาลนะครับหรือศูนย์โควิดใหญ่นะครับบอกว่าจะพิจารณานะครับในช่วงหลังจากสงกรานต์นะครับซึ่งอันนี้นะครับทางผู้ได้รับความเดือดร้อนเข้าใจนะและรับทราบแล้วนะครับว่ารออีกสักระยะหนึ่งนะครับว่าจังหวัดสมุทรสาครเราจะปลดสามอันนี้ได้หรือเปล่าซึ่งไปในทิศทางที่ดีของจังหวัดสมุทรสาครเราเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่สีแดงแล้วเราอยู่ในพื้นที่สีส้มนะครับเราก็ช่วยกันก็ฝากทุกคนนะครับในเรื่องมาตรการนะครับเราต้องอาศัยนะครับพลังของคนสมุทรสาครในการรักษามาตรฐานต่างๆและการสวมหน้ากากการรักษาระยะห่างร้านอาหารที่ประกอบการอะไรต่างๆก็ต้องมีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยของลูกค้ารวมทั้งตัวพนักงานเองนะครับและสมุทรสาครเราจะรอดจากโควิดในครั้งนี้ไปด้วยกัน